ถ้ากูแดกกันนะกูไม่พูดนะ
นี่เธอมึงทำอะไรให้มันดี
ก็กูขี้เกียจพูดกูจะกิน นะเปิด
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทำดีๆตกกะชิ้นละเท่าไหร่ให้ทาย
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะ แสน เบอร์เกอร์ทองอ่ะน้อง
เธอมือเธอเลยใช่ปะ
น้องดูดิครับ นี่ก่อนนะ พอแล้วพอไม่กินเถอะ
ไม่กล้ากินเหรอ
ปากกูมีราคาก็สักที อ้ามอร่อยอ่ะ เอาจริง มาเปิดคลิป ได้แล้วหนึ่งคลิป <laughs> เนี่ยกูอยู่มุมกล้องก็เหมือนเป็นตัวประกอบอย่างนั้นอ่ะเริ่มเลยจะทำอะไร กูยังไม่พูดแรงนั้นกูจะพูดเท่าที่กูจำเป็นเพราะคำพูดกูมีราคาเริ่ม
กูก็ไม่พูดเหมือนกันคำพูดกูก็มีละ
หยิบมาจะกินอะไร
เฮ้ยมึงทำ
หยิบมาดิ
เขามีของมาเซอร์ไพรส์เธอ
โหของเซอร์ไพรส์เลยเหรอกูไม่เห็นเลยอะว่ามันคืออะไรอ่ะหยิบมา
เออ หลับตาก่อน หลับตาก่อน
โอ้เล่นเล่นแรง
หลับตา
แล้วเดี๋ยวไม่นับถือกูนะเว้ยกูเป็นรุ่นใหญ่นะเว้ยตอนนี้
หลับตา
ไม่ถูกมันคืออะไรหรอ
อ่าน อ่านนี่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 คืออ่านนี่คืออะไร
อ่านไม่ออกอ่ะคืออะไรอ่ะ
อ่านอ่านลองอ่านคืออะไรอ่านว่าอะไร
เค ราชเคราช
อ๋อเขาไม่ได้สปอนให้
มันคืออ่านว่าอะไรกูไม่รู้กูโง่อ่านว่ากะลัดเหรอแปลว่าอะไร
อ่านดีๆ ใช่แบรนด์กะลัดก็มันเป็นชื่อแบรนด์มันไม่
แปลว่า เพชรเหรอหรือว่าอะไรกะลัด
แปลว่าเปรี้ยว
นี่นะครับวันนี้เราจะมากิน
ให้เขาดูก่อนเอานี้ออกก่อน
กูไม่พูดแล้วกูไม่พูดแล้วมึงพูดเลยกูไม่พูดกูจะพูดเท่าที่จำเป็นมันคืออะไร
มึงพูดเองนะ กูก็จะพูดเท่าที่จำเป็นเหมือนกัน
กูก็พูดเท่าที่จำเป็นเหมือนกันเมื่อยปากคำพูดกูมีราคาเหมือนกัน
คำพูดกูมันมีราคา
ช่างกับกูแดกกันนะกูไม่พูดนะ
นี่เธอมึงทำอะไรให้มันดี
ก็กูขี้เกียจพูดกูจะกิน นะครับเปิด
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทำดีๆตกกะชิ้นละเท่าไหร่ให้ทาย
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะ แสนมากระลองทองเหรอเนี้ย
ใช่
เฮ้ยทำไมกลิ่นมันฉุนๆวะกลิ่นเหมือน
เหม็นเหม็นเหม็น
เอ้ย
เหม็นปาก
โอ้โหมึงเล่นมุกนี้อีกแล้วนะ
มันเหม็นจริงอ่ะทุกคนเหม็น
เฮ้ยกลิ่นมันแบบมันเหมือนแบบเหมือนอะไรวะกูนึกไม่ออก
กินเหมือนอะไรทอง 99K อ๋อเธอไม่ใช่เลยหรอกมันก็เหมือนมันกระลองปกติแหละเธอมองนี้ดิ
กลิ่นมันฉุนๆเหมือนเลอ่ะพูดไม่ถูกว่ะมันเป็นเพราะกลิ่นทองหรือเปล่าเพราะมันห่อทองมาครับน้องอันนี้ทองที่มันแปะหลังพระป่ะใช่ไหม
ทองแท้เอาไปขายได้ด้วย
เอาดีๆ
ใช่
เฮ้ยเอาดีๆสาระ
จริง
มันไม่ใช่ทองที่เป็นประกอบอาหารเหรอครับมันเป็นทองที่ กินได้หรือว่ากินไม่ได้เนี่ยกินได้ใช่ไหม
เธอเขาคือของขวัญของเธอ
กูจะพูดเท่าที่จำเป็นละ กูเหนื่อย
มึงมีใครมาทำนี้ให้ดูไอ้เหี้ยทำเพื่ออะไร
เอาดิ
เธอจะกินก่อนเนาะ
เฮ้ยเรามีแค่อย่างเดียวเรามีอย่างเดียวหยิบอีกอย่างมาก็ได้
จะเอาสองอย่างเลยใช่ไหม
หยิบมาโชว์เลย
อ่ะเธอรู้ได้ไงเธอมาแอบเปิดกล่องของไงเขาซื้อมาเซอร์ไพรส์เธอนะเว้ย
เอออีสัตว์กูก็สั่งกับมึงเลยอย่ามาปัญญาอ่อนนักแสดงมากเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เป็นเล
เลธรรมดาใช่ไหมหรือว่าเลที่เขาทำเอง
ใช่ไม่รู้เหมือนกันเธอลองแกะดิอันนี้มันคืออะไรอ่ะเขาให้อันนี้เขาจะให้เธอเป็นคนแกะเองนะนี่ม้วนฝั่งนี้ดิเธอจะได้แกะ
วางมาก่อน ว่าน่ารัก เออของขวัญของเขาหรอ
ใช่ happy ของขวัญวันคริสต์มาสเธอทำดีๆเดี๋ยวมันคว่ำหมด
โอเคไม่จริงๆไม่ได้อยากถ่ายนะเพราะว่าเป็นมื้อประจำวันของพี่อยู่แล้วพี่ก็จะกินแบบมื้อละหมื่นปกติทุกวันมื้อเช้ามื้ออะไรเงี้ย อ้าวนี่เรื่องจริงอ่ะอันนี้พี่กินปกตินะคือแต่ว่าน้องๆอาจจะตื่นเต้นว่าพี่กินหรูกินอะไรเงี้ยคือทุกวันนี้พี่กินแบบนี้อยู่แล้วปกติก็แบบมื้อเท่าไหร่นะ
ผิดด้านหันหน้าไปนู้น
ชุดเนี้ยชุดนี้เท่าไหร่หลักหมื่นครับชุดนี้หลักหมื่นมื้อเดียว
อันเนี้ยนะ
เปิดมาเป็นงี้ครับทุกคนโคตรสวย
เห็นปะมันไม่เห็นเอียงอีกกระดาษมัน
ว้าว เฮ้
เธอกระดาษมันบังมันต้องเอียงขึ้นไปเดี๋ยวมันหก
นี่ไง
อุ้ยมันไม่สวยแบบนั้นมันไม่สวย
เป็นเบอร์เกอร์ทองคำ เบอร์เกอร์ทองอ่ะน้องๆน้องดูดิครับ
เธอมือเธอเลยใช่ปะ ขอลองดมมาดิเธอ
โด
เธอรู้ไหมว่ามันเป็นเนื้ออะไรตรงกลางอะ
เป็นเนื้อมึงพูดสิกูจะพูดเท่าที่จำเป็น
เนื้อวัววากิว A5
ใช่แต่ตอนนี้มาส่งมาประมาณ3 ชั่วโมงแล้วไม่รู้ว่ามันเหี่ยวน่าจะอร่อยเหรอ
เธอแล้วก็ยังมีอีกอันนึงคืออันนี้
อะไร
ยังให้ไม่ครบนี่
น้ำจิ้มเหรอ
มันเป็นแบบกันเลี่ยนแก้เลี่ยนอะ
อ๋อแคเรียน
กันเลี่ยนอะอันนี้ไว้ตรงนี้นะ
มีซอสมะเขือเทศไหมกูน่าจะแดกได้ไม่เกิน2 คำเราจะเริ่มที่บากะลองนะครับ
อันนี้เก็บไปอันนี้มันอยู่กับอยู่กับอันนี้
เรากินบากะลองก่อนเลยเริ่มแต่พิธีตองก็ดูรำคาญ
เธอไม่ใช้ช้อนเหรอ
โอ้โหมัน มีซอสอะไรไม่รู้อะเราจะกินของแพงก่อนหรือของถูกก่อน
เก็บนี้แหละ
อันนี้ก่อนนะ บากะลองทองไม่กินเถอะ
ไม่กล้ากินเหรอ
ปากกูมีราคา <laughs> ก็สักที อ้าม
เฮ้ยไก่ไก่
กัดกัด อร่อยไหม อร่อยแหละแพงไอ้อร่อยอยู่ละ อร่อยอ่ะ อร่อยจริง มันเก่าแล้วเอาใหม่ดีกว่ามันเก่าแล้วคนกินเยอะแล้ว
ฮะ
เรากินทุกวันจนเบื่อแล้วว่ะอร่อยจริง
แม่เธอเอาอีก
ขอกินอีก
ต้องกินให้หมดไปเลยน่าเกลียดแล้วไปให้คนอื่นเขากินต่อ
กินเยอะพอเน้นรีวิวไม่เน้นกิน
ทุกคน อันเนี้ยเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะว่าเงินในบัญชีไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ปัญหาของชีวิตมีเยอะเกินอ่ะของถูกไม่ต้องเอามาเยอะอันเดียว
ไม่ก็เขาอยากไว้ เธอให้มองเธอเรื่องเอาสีไหนอะ
โอ้สวย
เธอเอาจริงว่าเขาไม่ชอบเลยอะ
จริงๆของถูกของแพงกินได้เหมือนกันครับซีเรียสอันนี้แบบธรรมดาครับ
ไหนหกนะ เป็นไงวะอร่อยมั้ยอร่อยไหม
กินไม่ได้เลยก็แดกปากอ่ะ <laughs> อันนี้แบบไม่มีอะไรเลยหวานแบบหวานแบบ
หวานเปรี้ยว
เหมือนแดกน้ำตาลอ่ะเอากิน หวานอ่ะ
ๆชอบกินรสนี้มากกว่า
มันหวานใช่ไหม
เก็บมันนะ เอา
สรุปอันไหนชนะครับ
ชอบอันนี้มากกว่า
อันไหน
อันถูก
แสดงว่าปากเราราคาไม่เท่ากัน กู Thailand motherfucker กูจะกินแบบวิถีแบบคนไทย
โอ้ย คนไทยก็อย่างเงี้ย
ผมอยากรู้มากเลยไอ้ทองนี่มันเป็นอยากชิมแต่ทองอ่ะเป็นยังไงขอกินแต่ทองนะทุกคน ไม่มีรสชาติอะไรเลยอ่ะแต่มันคือมันไม่ใช่ทองแปะพระใช่ไหม
ไม่ใช่มันเป็นทองทำขนม
อ๋อทองขนมโอเค
แต่เขาว่าทอง99ถ้าทอง99ถือว่าขายได้
คือ บ้ามันไม่มีรสชาติเลยอ่ะ
เหมือนเลเลยอะดมดิ
ฉุนมึงใช้กูดมทำไมวะมาถึงเบอร์เกอร์แล้วแต่มันไม่ร้อนอ่ะเวฟก่อนไหมกลัวจะไม่อร่อยเพราะมันไม่ร้อนนี่แหละ
อันนี้เนี่ย เดี๋ยวไม่ เขาก็ทำมาเขาก็ทำกินกันแบบไม่ร้อนนี่แหละ
ใช่เหรอ
เนื้อวากิวแล้วกินให้หมดอ่ะเธอเสียดายนะ
เอานะ ข้างในเป็นเนื้ออะไร
เนื้อวากิว A5
แล้วมีอะไรอีก
ก็มีชีสตรงกลางแล้วก็มีขนมปังขนมปังไม่ใช่ขนมปังธรรมดานะ
ขนมปังอะไรครับ
ขนมปังนี่เขาปิ้งมา
แล้วมันต่างอะไรกันธรรมดา
ก็ขนมปังธรรมดามันไม่ได้ปิ้ง
ต้องดูนี่ออก
ไม่ต้องดึงออกดึงออกไส้มันก็ออกง่ายจับมือสองข้างแล้วกิน
อ้าว ต้องดึงออกมันกูใช้กูกินไม้ไง
เขากัดข้างๆก่อนเดี๋ยวตรงนี้มันหลุดอ่ะแล้วแต่บีบแล้วก็อ้ากว้าง
เนี่ยนะ
เออเอาเข้าไปเอาปากเข้าไป
อ่ะ
<laughs> เป็นไงกัดถึงเนื้อปะ บอกรสชาติมาสักทีนึงสิ
ไม่รู้อะ
มันเหมือนเบอร์เกอร์ปกติปะหรืออร่อยกว่านั้น
มันไม่มีซอสมะเขือเทศกูน่าจะไม่อร่อยสำหรับกูมั้ง
อ๋อปกติต้อง
กูอยากไม่ได้อ่ะ
ไม่เอากูไม่กินอย่างนี้หรอกวางไว้
นี่ต้องแสดงว่าอร่อยใช่ไหมอร่อย
เอาดีๆเอาดีๆ
เพื่อนเนื้ออะไรในปาก
ไหนดูดิลายยัง เธอทองคำติดปากเลยดูดิ
ละลายปากไม่ขาดซอสมะเขือเทศอ่ะน่าจะอร่อยแหละแต่ ไม่มีซอสอ่ะเฮ้ยอย่ากระแดะกัดเลย
ผู้ดีเขาจะกินกัน
อีดอกไม่มีซอสมะเขือเทศน่าจะอร่อย
เสียดายว่ะได้เธอต้องกินให้หมดเนาะอ้าว
มันน่าจะมาตอนร้อนๆเราตื่นสายอะไรเงี้ยเนื้อแบบละลายในปากเลยอะเนื้อ
อันนี้ อันดีๆเรื่องจริงไหม
อะไร
เออ
เนื้ออร่อย
อร่อยอ่ะเหมือนแบบเรากินที่ฟาร์มโชคชัยเลยอ่ะ
เนื้ออร่อยมาก เนื้อมันแบบละลายในปากมันเป็นเนื้อแบบเกรดพรีเมียมแต่สำหรับพี่ปกติเพราะพี่กินปกติอยู่แล้วทุกวันถามเพื่อนพี่ได้
ใครนะ
โอ้โหดีเบอร์เกอร์ไม่หล่นเลย อร่อยจริงโดนกินแบบคนไทย จกเหนียวจกเหนียว อ๋อ
อร่อยจริงเนาะ
อร่อยเนื้ออร่อยแต่ลองกินคำใหญ่มันเวอร์อะแต่กินคำเล็กก็มันอร่อยเนื้อมันแบบจะมันมีเนื้อนี่ชั้นหนึ่งเรียกว่าเนื้ออะไรอ่ะอันนี้จะเป็นไก่ปะ
ตับ
มันมีเนื้อสองชั้นนะทุกคนดูดิ
หนังหมา
โอ้โห พูดซะกูไม่อยากแดกเลย
ตับใช่ไหมถ้าตับไหมถ้าตับเราเกลียดตับอะ
เหมือนตับเลย
จริงวะเนี่ยหนีเธอกูไม่กินอ่ะตักออกไปดิ
เหมือนตับ แต่เนื้ออร่อยจริง
ยิ่งกว่ากึ่งอีกนะ
อันนี้ไม่เหมือนกินเบอร์เกอร์แล้วเหมือนกินข้าวเหนียวอะส้มตำอะ
แล้วมึงหยิบขึ้นมาทำไม <laughs> มันเก่า
แดกแบบสายจกอะอร่อยทุกอย่างเลย
อร่อยมาก อร่อยมาก
เบอร์เกอร์อร่อย เนื้อเบอร์เกอร์อร่อย
อร่อยจริงใช่ไหมกินไปดิเนี่ยยังไม่ได้กินข้าว
กินอยู่
เขากินอันนี้ดีกว่าไม่รู้อะแต่ละอย่างที่สั่งมาเขาถูกใจอันนี้สุดแล้ว มันไม่ได้สำหรับเขาอะ
มึงซื้อเลห่อ20 บาทพอแล้วถ้ามึงจะอร่อยแค่เนี้ยเอ้ยซอสนี่ยังไม่ได้ลองเลยลองไหมอ๋อมันต้องกินกับเบอร์เกอร์นี่ซอสอะใช่ไหม
ใช่ ไม่อย่างนี้ก็ไม่ต้องมันต้องกินกับเลด้วยเพราะว่าตัดเลี่ยน
ว่าตัดเลี่ยน เดี๋ยวลองกินเบอร์เกอร์กับซอสหน่อยไม่ได้ลอง
อ๋อนี่มันเป็นมายองกิน
กลิ่นฉุนฉุนทุกอย่างเลย
ไม่มันเป็นกันเลี่ยนไง
แต่กินแล้วอร่อยอะแต่มันฉุนมันต้องกลิ่นมันไม่โอเค
เหม็นเหม็นแต่อร่อยเนาะ
มีน้องๆถามว่าทำไมไม่ค่อยทำคลิปนะครับช่วงนี้พี่ติดเกมติด GTA นะครับขอโทษด้วย จะหาสลับเวลามาอาทิตย์ละครั้งแล้วกันเนาะ
กินอย่างนี้อ้าว
นี่กินแบบมีซอสนะ
ซอสอะไรวะซอสอ๋อ กินอันนั้นเสร็จเราต้องเข้าบวชต้องกินอันนี้กัน
เหมือนจะดีขึ้นนะคือที่มาใหม่คือเป็นเบอร์เกอร์ใช่ไหม
อะไรนะ ค่ะแต่เขาทำวันต่อวันนะ
อร่อยเบอร์เกอร์อร่อยจริงยอมรับเลยเนื้อมันอร่อยอะแต่พวกขนมปังก็ปกตินะ บอกกินชิ้นเดียวสั่งมากินชิ้นเดียวเลยนะ
เราไม่ชอบอ่ะ
แล้วเขาอร่อยเขาว่าอันนี้อร่อย
เธอว่าอร่อยใช่ไหมแล้วสองอันนี้อันไหนอร่อยกว่า
อร่อย สองอันไหน
อันนี้งานเนี้ย
โหว่าเบอร์เกอร์ว่ะเนื้อเบอร์เกอร์มันอร่อยจริงอ่ะกูบอก
แต่เขาว่าเบอร์เกอร์ก็อร่อยกว่าไม่รู้เขาไม่
เนื้อเบอร์เกอร์มันอร่อยจริง
เราเป็นคนไม่ชอบกินมากะลองอยู่แล้ว
ไปคลิปดิไม่อยากพูดคำพูดกูมีราคา
ก็จบคลิปนี้แล้วนะครับใครอยากดูคลิปนี้อีกก็ มาเม้นเหมือนเดิมว่างั้นถึงจะมาบอกว่าอยากให้ทำอะไร
แต่เนี้ยคนดูไม่ได้ขอเลยมึงอยากแดกเอง
ใครพูด
เธออยากกินเองไหมฮะ ครับบ๊ายบาย
ก็ขอบคุณกะลัดด้วยนะคะที่ส่งของมาให้เรา
ขอบคุณทำไม
ถ้าเขาให้สปอนมาไม่ใช่ไง
บ่นซื้อแดกเอง เค
โอเค อย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วกดแชร์ครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากเจอกัน
เดี๋ยวเบลปิดเอง
และนี่กูชักนม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม skill กูมาตรฐาน